Oh no!
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามผมทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line นับแนะนำตัวก่อนนับ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนับผม ชื่อจริงชื่อ Phiranat Minet นะครับ ฉายาก็เรียกกันว่าโอ๊ต มวยตู้ นะครับ จะมา บอกรายการคู่มวย ศึกมวยไทย7สีให้กับเพื่อนๆนะครับอย่าเรียกเป็นวิจารณ์นะครับเรียกเป็นทัศนะ ก่อนเกมการชก ให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อมูลพร้อมเลท ล่าสุด ส่วนข้อมูลอัปเดต อีกทีเอาไว้ ก่อนมวยชกวันอาทิตย์จะมาอัปเดตให้ฟังอีกที นะครับวันนี้บอกรายการคู่มวยแล้วก็พร้อมวิจารณ์เบื้องต้น ให้เพื่อนๆไว้เป็นข้อมูลนะครับก่อนอื่นก็ขอฝาก มวยหูผม ให้เพื่อนๆนะครับไว้พิจารณาอีกหนึ่งคนนะครับ ท่านใดสนใจสมัครก็โทรมาที่เบอร์ 0988808793 นะครับ ก็มี ทีมงาน ไว้คอยรับบริการนะครับ หรือจะทักมาใน LINE Square หรือทาง Facebook ผมนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใด ที่ยัง ไม่มีที่เล่นนะครับอยากเล่นอยากแทง นะครับแอดไลน์มาหาผมได้ นับฝากผมเล่นนะครับ กลุ่มมวยพักยกผมนะครับ การเงินมั่นคง นะครับเบิกถอนหลังมวยจบนะครับราคาแพงๆมีให้เล่นให้ออกตัวนะครับมีที่เด็ดนะครับกิ้งกลางมานะครับ บอกผมฝากผมเล่นได้นะครับตั้งแต่100ถึง 100,000 บาท นะครับผมยินดีเป็น ตัวแทนให้กับเพื่อนๆไปเล่นให้ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการเงินนะครับ การเงิน ชัวร์แน่นอนนะครับเพราะผมไม่เคยมีประวัติติดค้างหรือเล่นค้างใคร นะครับ ไปกันที่รายการคู่มวยเลยนะครับไม่เสียเวลา นะครับ ส่วนข้อมูล ไลน์ผมนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ในใต้คลิปนี้นะครับกดลิงก์เข้าไปได้นะครับก็มี Facebook นะครับ ลิงก์แรกลิงก์2เป็นไลน์สแควร์ส่วนลิงก์3เป็นไลน์ส่วนตัวผมนะครับก็ทักไลน์มาแอดเป็นเพื่อนได้นะครับไม่สมัครไม่ว่ากันนะขอแค่มาติดตามกันให้กำลังใจกันนะครับ ส่วนผมจะทำหน้าที่นะครับวิจารณ์ให้เพื่อนๆทุกอาทิตย์นะครับจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับ หลังจากที่หายไปนาน ไปที่รายการคู่มวยไทย7สีนะครับอาทิตย์ที่19กรกฎาคม2563อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่2เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเคย ฝ่ายแดงนี่ฟ้าสยาม สิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ หรือเจ้ากบภูเขา ชื่อเก่านะครับกบภูเขา นะครับกระดูกมวยดี นะครับ ต่อยมานานแล้วนะครับแต่ห่างหายไปนาน ครั้งนี้ก็ย้ายศึกมาต่อยเกียรติเพชรโดยถาวรนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินลูกครูอินดาบรันสารคาม นะครับอยู่ในเครือของหมวดลำสารคามนะครับถือว่ามาตรฐาน นะครับ คู่นี้นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยไม่ต้องพูดถึงนะครับฟ้าสยามหรือเจ้ากบภูเขาเก่านะครับเป็นมวยร้อยเอ็ดนะครับมวยบ้านผมเอง นะครับเขตร้อยเอ็ดยโสนะครับสารคามนี่ถือว่าเดินสายต่อยมานานแล้วนะครับกระดูกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับแข็งโป๊กเป็นมวยเข่าเหนียวหนึบนะครับเดินปั้มเดินตีเดินแทงมีขวางแข็งโป๊กนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับหัวใจดี นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหายไปพักหนึ่งนะครับเพิ่งกลับมาต่อย นะครับ ผมก็ดูว่า นะครับ เป็นมวยเข่ายืนระยะ ท้ายๆในกระดูกดีนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงผมดูว่าดีกว่า นะครับส่วนฝ่าย ลูกครูอินน่ะเป็นมวยจังหวะฝีมือวงในมีขวางมีไล่นะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูว่าเป็นรอง นะครับแต่ว่าได้หน้าเสือของทีมงานหนุ่ม นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับตัวเงินก็ดูว่า พอสู้นะครับแต่ว่าผมก็ดูว่า ต้านทางด้านฟ้าสยามหรือเจ้ากบภูเขาไม่ไหวนะครับผมดูว่ากระดูกดีกว่าแต่ต้องดูที่หน้าเสือตัวเงิน นะครับว่าจะสู้แค่ไหนนะครับคู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ 5-3 เปิดอยู่ที่เจ้าฟ้า สยามนะครับผมเช็คเลทให้ล่าสุดเลยนะครับเป็นวันนี้เลยนะครับ เลทเปิดเจ้าฟ้าสยามหรือเจ้ากบภูเขานะครับเปิด 5-3 นะครับผมชอบไปที่ ฟ้าสยามหรือเจ้ากบภูเขา นะครับดูว่าดีกว่าเป็นมวยบ้านผม นะครับดูว่ายืนระยะ นะครับกระดูกมวยเบอร์มวยมีลูกขวาง ลูกแข็งแกร่งหัวใจนับเสียดสีผมดูว่าดีกว่า ส่วนคู่ที่2เป็นมวยรอบ ปูนเสือ ฝ่ายแดงนี่ มังกรหยก TN มวยไทย อัดกับเจ้าเดโชเล็ก ปอวลิลักษ์นะครับปอวลิลักษ์ คู่นี้ ฝ่ายแดงเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง นะครับ ก็ต่อยเมืองกรุงก็ถือว่า มาตรฐานนะครับต่อยอยู่เมืองกรุงประจำแต่ว่าร่างกายช่วงหลังถือว่าโรยลงนะครับความมาตรฐานช่วงหลังผมดูว่าไม่เท่าไหร่ นะครับ ส่วนเจ้าเดโชเล็กเนี่ย นะครับเป็นมวยเดินปั้มเดินตีอาวุธหลากหลายแข็งแกร่งนะครับกระดูกมวยผมก็ดูว่าไม่เป็นรองนะครับ เลทเปิดอยู่ที่ มังกรหยก TN นะครับผมดูว่า ก็คือเปิดความเชื่อถือนะครับความเชื่อถือ เมืองกรุงนะครับดีกว่า นะครับเดโชเล็กเนี่ย ไม่ค่อยได้ต่อยเมืองกรุงเท่าไหร่ นะครับความเชื่อถือก็ดูว่ามีน้อย แต่คู่นี้เลทเปิด 11-8 นะครับผมดูว่า คนเล่นมวยต่อดูยังไม่น่าต่อนะครับ ผมดูว่าน่าลองไปที่เดโชเล็กผมดูว่ากระดูกมวยไม่เป็นรองนะครับแค่ว่า เสียเปรียบความมาตรฐาน ผมดูว่าคนชอบมวยรองนี่ดูน่าลงทุนรองนะครับชอบไปที่เดโชเล็ก นะครับปอบริลักษ์นะครับ ชอบเพราะผมดูว่าร่างกายของมังกรหยกนะครับต่อยไฟสุดท้ายนะครับผมดูว่าร่างกาย ไม่ดีนะครับผมดูว่าเสียสีไปปลายผมดูว่า น่าลงทุนรองนะครับดูว่าดีกว่า นะครับ ส่วนคู่ที่3คู่รองคู่เอกนะครับเพชรดำไดมอนด์98อัดกับเจ้ายอดขุนศึก สิทธิ์แก้วประพลนะครับ เพชรดำนะครับ สอสง่าการช่างเก่านะครับหรือเจ้าเพชรดำ ไดมอนด์98สีเสื้อใหม่แล้วหรือเพชรพญาไทย นะครับ เพชรเกียรติเพชรตัวเดียวกันนะเป็นมวยเครือคนจัด นะครับมีเอกปัตตานี คุมหน้าเสือนะครับคอยให้การสนับสนุน นะครับ เวทเนี่ยเวทไฟนี้ต่อย133เป็นเวทปล่อยของเจ้าเพชรดำนะเพชรดำเนี่ยต่อย128 129นะไม่เกิน130ต่อย ET 130ชิงแชมป์นะครับวันนี้ต่อยเวทปล่อยขึ้นมาก็ดูว่าเสียเปรียบเวทนะครับ อัดกับเจ้ายอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลนะเป็นมวยของน้าไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานค่ายใหญ่ นะครับค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับมีตัวเงินมาเล่นมีตัวเงินสู้ นะครับ เวทนี่จะเป็นเวทของ เจ้าขุนพล เจ้ายอดขุนพลนะครับเวทใหญ่ ตัวใหญ่แต่ว่าหัวใจเล็กนะครับคู่นี้พอพูดถึงว่าเวทเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนนะครับแต่พระเจ้าเพชรดำเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่าหัวใจ นะครับหัวใจดีกว่าหนักแรงผมดูว่าความแข็งแกร่งแข็งแรง ความมาตรฐานผมดูว่าเพชรดำดีกว่า คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่เพชรดำ 5-4 นะครับ 5-4 ก็ดูว่าไม่ห่างเพราะว่าเจ้ายอดขุนพลมีหมัด นะครับตัวใหญ่ได้เวท แต่ว่าผมก็ชอบไปที่ นะครับเพชรดำในมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องหัวใจดีปอดใหญ่ปลายแรงแล้วเวทนะครับถึงเวทเล็กก็จริงนะครับแต่ปล่อยเวทขึ้นมาเนี่ยผมก็ดูว่า เด็กต่อยได้นะครับเด็กต่อยได้เพราะว่าเด็กเนี่ย เมื่อก่อนต่อยเวทเล็กเนี่ย นะครับดูว่าเร่งไม่ค่อยขึ้นแล้วก็อาวุธเบา แต่พอปล่อยเวทใหญ่มาดูอาวุธแข็งแกร่งนะครับ ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงผมดูว่า หัวใจนะครับวัดไปที่หัวใจนะครับผมดูว่าโดนอยู่ได้นะครับแต่เจ้ายอดขุนพลเนี่ยนะครับเป็นมวยที่ ไปง่ายนะครับไปไม่ลาม ไม่ไหวนะครับบทจะไปเลยนะครับต่อยดีอยู่นะครับแต่ว่าผมดูหัวใจลูกเศรษฐีนะครับแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือ ผมดูว่าเพชรดำ ดีกว่า ชอบไปที่เพชรดำนะเบลดเปิดเพชรดำ 5-4 นะครับ ส่วนคู่เอกนำรายการคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ พิกัด 123 อัดกับเจ้ารณชัย ตอรามอินทราหรือรณชัย สันติอุบลนะครับหรือรณชัยแก้วล็อก2นะครับ ก็ดูว่าเคยต่อยกันมาแล้วประมาณ2ครั้งนะครับ2ครั้งเสมอครั้งหนึ่ง แล้วก็ รณชัยชนะครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ก็ดูว่าคู่ขี้นะครับต้นนี่คู่ขี้ถือว่าจัดจ้านมึงทีกูทีนะฝีมือทั้งคู่นะครับ แต่ว่าความใหญ่อยู่ที่รณชัยนะครับรณชัยนี่ซ้อมอยู่กับน้าแปะมินบุรีนะครับ ถือว่าแข็งโป๊ก นะครับแล้วก็มีหน้าเสืออย่างเฮียตีราม นะครับคอยสนับสนุนศาสตร์หน้าเสือสู้ นะครับส่วนฝ่ายแดงเนี่ยคมเพชรเนี่ยก็มีศิษย์สารวัตรเสือนะครับสารวัตรเสือเนี่ยนะครับเรื่องตัวเงินเรื่องหน้าเสือก็ดูว่าไม่แพ้กัน นะครับคู่นี้ นับรักพี่เสียดายน้องแต่ว่าผมชอบไปที่ความใหญ่ของ รณชัยนะครับผมชอบเพราะว่าอะไรนะครับ คู่นี้นะครับเคยต่อยกันมา2ครั้งครั้งแรกเนี่ยรณชัยเนี่ยหายไปนานนะครับหายไปนานแล้วกลับมาต่อยนะครับ ให้คมเพชรปล่อยเวทขึ้นมานะครับวันนั้นก็ต่อยกันก็ดูว่าคมเพชรนี่ได้เปรียบตัวเดินเปิดเกมนะครับแต่ว่าราคาหน้าเสือมันจ่อไปที่รณชัยนะครับ ไฟนั้นน่ะร่างกายรณชัยเนี่ยผมดูยังไม่ร้อยนะครับ ประมาณ 60-70 นะครับแต่ก็ยังต้านได้ นะครับ ส่วนไฟต์2เนี่ยร่างกายก็ พอก้ำกึ่ง 80 70 80 นะครับก็เบียดเอาชนะไปได้ท้ายๆเหมือนกันครับเทปม้วนเก่านะครับต้นๆก็คมเพชรนะครับจัดจ้าน ท้ายๆก็ราคาเหมือนเดิมรอเจ้ารณชัยเดินรณชัยปั้มตีเดินตีท้ายๆก็ พลิกชนะเบียดท้ายๆไป คู่นี้ก็มองว่าคู่ขี้ นะครับแต่ผมมองว่า ช่วงนี้ร่างกายรณชัยเริ่มดี นะครับแล้วก็ตัวใหญ่ นะครับพร้อมหน้าเสือมวยคนจัดอีกนะครับ หน้าเสือคนจัดอีกนะครับแล้วก็ใหญ่ นะครับส่วนหน้าเสือหน้าตู้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีเฮียตีรามนะครับคอยสาดตัวเงินนะครับ ตัวเงินเนี่ยไม่หนีกันแน่นอนนะครับ ผมก็ชอบไปที่รณชัยนะครับผมดูว่าท้ายๆนะครับท้ายๆดูว่าดีกว่า นะครับเนื่องจากใหญ่นะครับคู่นี้ต้องดูที่เกมการชกเป็นเกม วัดชี้นะครับใครเดินนี่ได้เปรียบนะครับแต่ผมดูว่าคมเพชรต้องเป็นฝ่ายเดินแน่นอน นะครับเพราะว่าคมเพชรจะต้องชิงจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายเพื่อออกอาวุธนะครับส่วนรณชัยจะตั้งรับมีขวางมีไล่แขนนะครับจะเดินก็เดินยก4ยก5นะครับคู่นี้ ต้นๆก็ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าจัดจ้านอยู่ที่เจ้าคมเพชรนะครับรณชัยเดินเมื่อไหร่ นะครับก็ขยับขยายเอานะครับคู่นี้เล่น2จังหวะนะครับต้นๆกินคมเพชรยากนิดนึงเพราะคมเพชรเนี่ยหลากหลาย IQ สูงนะครับ รณชัยชนะได้ต้องเดินปั้มตี นะครับ ส่วนทีเด็ดในรายการนะครับผมฝากไว้2ตัว นะครับ2ตัว นะครับทีเด็ดชอบมากนะครับชอบน้อย ชอบตัวแรกนะครับ ชอบประมาณสมควร ชอบไปที่ฟ้าสยาม สิทธิ์ไทยแลนด์หรือเจ้ากบภูเขานะครับคู่แรกนะครับ ฟ้าสยามนะครับชอบกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับ แล้วก็หลากหลายแข็งแกร่งเดินขวางเดินตีผมดูว่าดีกว่าท้ายๆนะครับ ส่วนชอบมากๆนะครับผมดูหน้าเล่น นะครับ ยังไงก็ต้องเล่นนะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับคู่นี้ผมดูว่า เด็ดนะครับ ชอบไปที่เพชรดำ สอสง่าการช่างหรือเจ้าเพชรดำ เพชรเกียรติเพชรหรือเพชรดำไดมอนด์98นะครับสีเสื้อตัวเงินหน้าเสื้อความมาตรฐานหัวใจนะครับผิดแค่ว่าตัวเล็กกว่านิดนึง นับเวทปล่อยๆผมดูว่า ท้ายๆหัวใจเสียดสีนับโดนแล้วอยู่ได้ ผมดูว่าดีกว่า นะครับ ส่วน เพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากได้มวยหูก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ผมว่านะครับ 0988808793 นะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีที่เล่น นะครับฝากผมเล่นได้นะครับ ฝากผมแทงผมเล่นได้ นะครับพี่เล่นได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับขอแค่ฝากเงินมาให้ผมนะครับผมจะเป็นตัวแทนเล่นให้พี่นะครับมีกลุ่มให้เล่นออกตัวนะครับแพงๆร้อยละบาท51 61มีให้ออกนะครับเปิดเล่นให้ตั้งแต่ยกแรกนะครับการเงินไม่ต้องพูดถึงครับ ผมไม่เคยมีประวัติค้างใคร นับแน่ๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินนะครับมวยจบเบิกถอนนะครับการันตีนับ เพื่อนสมาชิกในกลุ่มผมเป็นร้อยคนนะครับ ยอดเงินการเล่นนะครับแต่ละอาทิตย์ เป็นแสนหลักแสนนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันนับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบมวยไทยเหมือนผมนะครับ ขอให้ รวยๆ เฮงๆ นะครับส่วนวันอาทิตย์จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลอีกทีนะครับฝากติดตามนะครับแล้วกด ไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจนะครับข้อมูลในใต้คลิปนี้นะครับฝากติดตามนะ Facebook แล้วก็ LINE Square แล้วก็ LINE ส่วนตัวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ